สวัสดีปีใหม่นะครับผมสำหรับปี 2019 นี้นะครับ ก็ขอให้ครอบครัว Protect26 นะครับผมมีแต่ความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้อยู่ติดตามกันไปนานๆนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับผมอยากขอบคุณปีที่ผ่านมานะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ปีนี้เราก็จะ ลุยไปด้วยกันทำคลิปอะไรสนุกๆไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับ เชิญรับชมคลิปได้เลยครับผม
หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานน้องจึงได้
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักยิ่งนัก <laughs> เดี๋ยวก็วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับพี่ฟิว พิมพ์นิยมนั่นเองนะครับ เรามา collab กัน จะเรียกว่า collab ก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า พี่ฟิวแกมาทำรถและเราก็ไปหา นะครับผม นี่
พี่นำเลย พี่นำไปเลย พี่นำไปเลย
บอกกันเลยว่าคือเจอพี่ฟิวมาค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วรอบนี้ก็ประมาณรอบที่3แล้วนะครับผมที่ ได้มาเจอกันนะครับ แล้วก็อนาคตก็อาจจะเจอกันอีก <laughs> เป็นไงทำ อะไรนะคลิปที่2 collab กับช่องดังเลยนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ว่าพี่ฟิวเวลาขี่รถนี่ก็ดูตัวใหญ่เหมือนกันนะพี่นะ <laughs> ตัวเลอะเลย <laughs> เฮ้ยแต่ก็รอ พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนตบ <laughs> โอเคก็ตอนนี้ก็ถึงขากลับแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งพี่ฟิวนะครับผมแต่ไม่ได้ไปส่งถึงนครนายกนะครับ ก็ส่งเท่าที่ส่งได้
เป็นไงใช้ดีไหม
นิ่งกว่าเยอะ นิ่งขึ้นเยอะเลย
อุ้ย หัวโฟ
แล้วจะทำอะไรเนี่ย
ไปนะพี่
แล้วจะไปทำอะไรแถวโน้น
ไม่รู้อ่ะขี่ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยเหรอ
<laughs>
ระวังด้วยอย่าไปซิ่งนะ
โอเคไปต่อปะ อ้าวเฮียยังไม่ไปนี่ว่ะ คือมันว่างไงทุกคนพอมันว่างแล้วเราต้องหาอะไรเล่นไง หันซ้ายไม่มีหันขวาปุ๊บเจอละเจอของเล่นละ
ฮะ
ใส่กล่องบ้างว่า
โอ้โห ไม่เอาไม่ใส่ใส่ไหมอ่ะ
เฮ้ย R15 ใส่กล่องเข้า ต้องใส่ปี๊บข้างด้วย
ขโมยของพี่นี่แหละ
จากนั้นเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปนะครับผม ด้วยความเร็วที่ค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> คั่วไปโดยไม่สนใจอะไรเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> โดยที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราเนี่ยมัน มีด่านตำรวจอยู่นะครับผม ลมแรงมาก อันนี้เป็นเสียงที่ผมอัดแยกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยไม่ได้เอาไอตัวที่กันลมไปนะครับ ก็เลยพูดไม่ได้ยิน ก็เลยต้องมาอัดแยกอีกทีหนึ่งนะครับ คือในใจเนี่ยเห็นตั้งนานแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เรามั่นใจว่าเราไม่ผิดนะ <laughs> แล้วก็เลยตรงเข้าไปเลยนะครับผม แต่ใจก็สั่นๆเหมือนกันนะ แต่คือคิดในใจอ่ะ กูไม่โดนยังไงกูก็ไม่โดน ดนตรีมา คือในใจอ่ะไม่โดนยังไงไม่โดนจริงๆ เพราะติดแผ่นป้ายทะเบียนถูกต้อง แล้วมากับพี่ฟิวด้วยโห ยังไงไม่โดนไหนปะผ่านแล้วหนึ่งคนสองคนอ่ะ เรียบร้อย <laughs>
รถ ลง จกไปไหนกระจกจกไปไหนครับ
ครับ ครับ
ใบขับขี่ครับจกไปไหน
มันเพิ่งชนมาครับเนี่ยดูเคมันไทยเหรอ
มีกระจกไหมมีใบขับขี่ครับ
มีครับผม
แถไปเรื่อยกู
ไปแล้วแยกกับพี่ฟิวไปแล้ว
<laughs> แล้วพี่ฟิวแกแบบแกก็ หายไปเลย นะแล้วก็ค่อยๆเดินกลับมา <laughs> เอารถไปจอดในที่ปลอดภัยก่อน แล้วแกค่อยเดินมา
นาย Ekarin นะ
ครับ
Ekarin กระจกไม่ติดนะ
มันเกิดอุบัติเหตุแต่พี่มันติดไม่ได้จริง
กระจกไม่ติดว่าสะดวกเสียค่าปรับไหมมีใบเสร็จ
ๆครับ
สะดวกเสียค่าปรับเลยไหมมีใบเสร็จถ้าไม่สะดวกก็ เดี๋ยวรับใบสั่งไป
ไม่ น่าจะต้องรับใบสั่งครับ
โอเคครับผม อุปกรณ์ไม่ครบนะ อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบกระจกนะครับ
บ๊ายบาย
เรียบร้อย
<laughs>
รถยี่ห้ออะไรเอ่ย
อ่ายัง
yamaha
ครับผม
รถอะไร
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันพี่
เนี่ยกระจกไม่ติด
กระจกเหรอพี่
ครับอุปกรณ์ไม่ครบส่วนควบอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบกระจก
พี่ฟิวรีบป่ะพี่กลับไปก่อนเลยก็ได้ครับ
เป็นการผิด เป็นการผิด ฮะ
กลับก่อนเลยก็ได้พี่
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวว่าจะเข้าไปต้องคุยพี่ต้องอันนี้เสียค่าปรับเท่าไหร่ครับ
ก็ไปคุยกันไปคุยเขาไปต่อรองเขา
ข้างในเหรอครับ
นี่มานี่
อ๋อนั่นแหละพี่ข้างในอะเอาไงพี่กลับก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวมันมืด
โอเคก็ระวังแล้วกันขับ
โอเคพี่โอ้โหโดนได้ไงวะเนี่ยคือไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะติดนะไม่ได้อยากจะไม่ติดนะแต่มันติดไม่ได้ดูดิ
ติดไม่ได้เหรอ
เนี่ย cable tie ยังรัดอยู่เลยพี่เนี่ยสองข้าง
มันเป็นอะไรหลุดเหรอ
ใช่ไอ้นี่ไงเหล็กมันเหล็กมันไม่ตรงรูตรงนี้ไง อันนี้เราไม่ได้อ้างนะแต่มันติดไม่ได้จริงๆ
เป็นการปิดฉากช่อง
ใช่ไหมทำลาช่องแบบเอ้ย เดี๋ยวพี่ไปแล้วสวัสดีครับพี่เดินทางปลอดภัยพี่
โอเคสวัสดี โอเคแล้วเจอกันใหม่
ครับพี่ ต้อนรับพี่ฟิวในการเจอด่าน <laughs> อันนี้ต้องเสียเท่าไหร่ครับ
อุปกรณ์ส่งเข้าไปถึงปรับ400 บาทฮะ
400เลยครับ
มีปรับถ้ายังไม่มีปรับเดี๋ยวค่อยมาปรับวันอื่นก็ได้
ไม่มีครับ
เออเดี๋ยวค่อยมาปรับวันอื่นเอาเนาะ
400ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้พระเจ้า เงินกินก็จะไม่มีอยู่แล้ว โดนปรับไปอีก400 บาท <laughs> อันนี้7 วันอันตรายครับ
ได้ได้
<laughs>
เช้าบ่ายเย็นเลยเหนื่อย
คนทำผิดกฎเยอะเหนื่อยเลยนะพี่นะ
โดนอะไรโดนกระจกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่พี่มันในนี่ไงมันเนี่ย
เพราะแง่นี่เราเล่นเอา ข้างหน้าของ ZX10 มาใส่มันก็ใหญ่กว่ามันเลยปกติเดียว
อันนี้ งานตรงรุ่นพี่
งานตรงรุ่น ZX ใช่ไหม
ใช่นั่นงานตรงรุ่น R15
รู้ว่า 15 แต่ว่าหน้า ZX ใช่ไหมล่ะ
ใช่ รูมันเลยไม่ตรงผมไปชนมาไงแล้วกระจกมันใส่ไม่ได้ ว่าจะเก็บตังค์ไปทำอยู่
ติดไฟแฮนด์ไปเลยเท่ดี
<laughs> โอ้โห ผมว่าพี่
พอเราออกจากด่านแล้วใช่ไหมเราก็ ควบตะบึง ไปทำธุระของเราต่อแต่ว่า เจอพี่ฟิว นะครับ ข้างซ้ายมือ ไม่รู้รอใครสรุปว่าคุยไปคุยมาคือรอเรานั่นแหละ นะแล้วก็เจอน้อง FC พี่ฟิว
แล้วนี่รออะไรอ่ะ
ก็เลยแวะถ่ายรูปกันนิดนึง
รออะไรอ่ะ
อะไรก็เห็นไม่น่านานมั้งก็เลยจอดรอถ่ายรูปพี่เลยก็ได้3 คนอ่ะ
ผมเจอมันบ่อยแล้ว
3 4โอเค เดี๋ยวพี่แท็กไปเดี๋ยวพี่แท็ก
โคตรเงียบอ่ะ
ฮะ
เงียบมากอ่ะ
เงียบเนี่ยอย่างกระโชกผ่า
โอเคก็คลิปนี้ก็จะไม่ขอเซ็นเซอร์ หน้าเจ้าหน้าที่นะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยคือเขาก็ทำงานของเขาตามภาษาของเขานะครับ ก็คือเขาทำตามหน้าที่ของเขาแล้วเราก็ น้อมรับเขาเรียกว่านะน้อมรับผิดโดยดีนะครับเพราะว่า เราผิดจริงๆเราไม่ได้ใส่กระจกจริงๆนะครับแล้วก็เวลาใครเจอด่านเนี่ยก็อย่าไปกลัวเลยก็เข้าๆไปเถอะถ้าเราทำถูกกฎหมายนะแต่ถ้าผิดนี่ก็อีกเรื่องนึงนะครับผม โอเคแล้วจากนั้นก็ไปส่งพี่ฟิวแล้วเราก็ไปตามทางของเรานะครับผมแล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็มีคน donate มานะครับขอบคุณจริงๆนะว่า donate มา42 บาท15 บาทอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นค่าน้ำมันได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยก็ รอดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับผม See you again next time แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย